ครับพร้อมนะครับ เข้าไปเข้าไป
ก็
ใส่มายัง
วันนี้นะครับเป็นตัวแทนและได้รับมอบอำนาจจากแม่นก เป็น มารดาชอบด้วยกฎหมายของน้องไนท์นิรมิตเทวจุตินะครับ เกี่ยวกับกรณีที่มีคนร้ายนะครับ คนร้ายซึ่ง ใช้บัญชี Facebook นำภาพถ่ายของน้องไนท์นะครับ ไปตัดต่อแล้วก็บิดเบือนข้อมูลนำไปลงคอมพิวเตอร์นะครับ ในลักษณะที่ว่าอาจารย์น้องไนท์เนี่ย บอกเหมือนประมาณว่าดูถูกคนอีสานนะครับ แล้วก็เอารูปของน้องไนท์ไปโพสต์ ใน Facebook แล้วก็บอกว่าให้ไปสั่งสอนคนอีสาน แล้วก็เอารูปตากข้าวตามถนนมาโพสต์ทำนองให้ประชาชนเข้าใจได้ว่าบุคคลที่โพสต์เนี่ยเป็นแอดมินหรือเป็นตัวแทนของอาจารย์น้องไนท์ซึ่งทำให้สังคมเข้าใจผิด อาจจะเกิดความแตกแยกขึ้นในสังคมได้นะครับ แล้วก็มีอีกกรณีหนึ่งคือเอารูปของที่เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเป็นรูปแทนของพระพุทธเจ้าที่นั่งที่ท่าน ประทับอยู่ใต้ต้นโพแล้วก็เอา ภาพใบหน้าของน้องไนท์ไปแปะ แล้วก็พูดพิมพ์ในทำนองที่ว่าเหมือนจะตั้งลัทธิใหม่อย่างนี้ครับ แต่ความจริงแล้วอาจารย์น้องไนท์เนี่ยคือ สอนตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ตามแนวทางของพระพุทธเจ้านะครับของวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งก็ไปดูตามช่องทางโซเชียลต่างๆ ได้ แต่กลุ่มพวกนี้คือมาตั้งเฟซบุ๊กขึ้นมาใหม่ แล้วก็พยายามบิดเบือนทำให้ เกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็อาจจะมองไปถึงความขัดแย้งขึ้นในสังคมเพราะน้องไนท์นี่คือบ้านอยู่ที่สุราษฎร์แล้วต่อไปก็จะมีแผนที่จะไปสอนธรรมะวิปัสสนากรรมฐานในคนอีสานด้วยครับกลุ่มบุคคลดังกล่าวก็เลยมาเหมือนจะมาโจมตีให้ร้ายอย่างเงี้ยแล้ววันนี้ก็มาพร้อมกับตัวแทนญาติธรรมที่ เนี่ยทั้งหมดเนี่ยครับเป็นลูกศิษย์ที่ได้ฟังคำสอนของอาจารย์น้องไนท์แล้วศรัทธา แล้วก็ ไม่ได้เห็นตามที่เขาโพสต์ขอเสียงทุกท่านหน่อยครับว่าอาจารย์น้องไนท์สอนตรงหรือว่าจะตั้งลัทธิใหม่จริงจริงหรือไม่ครับ ไม่จริงนะนี่ครับเสียงยืนยันได้เพราะทุกท่านที่มาในวันนี้ก็คือเป็นผู้ที่ได้เรียนธรรมะจากน้องไนท์ทั้งทางออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์ หลายครั้งที่ผ่านมาจาก แต่ละครั้งก็คือมีคน หลักร้อยแล้วก็หลักพันนะครับ แล้วทางออนไลน์เนี่ยก็มีผู้ติดตามเยอะมาก แล้วพวกที่มาบิดเบือนคำสอนอย่างเงี้ยทำให้คนที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงก็เข้าไป ปรามาสหรือไป complain หรือไปคอมเมนต์ด่าทอทั้งครอบครัวทั้งตัวน้องไนซ์ซึ่งเป็นเยาวชนด้วยเป็นเด็กเพิ่งอายุ8 ขวบนะครับ ก็ต้องเอาผิดในเรื่องของพรบคุ้มครองเด็กอีกแต่วันนี้มาร้องปอทให้สืบหาคนร้ายแล้วก็เอามาดำเนินคดีตามพรบคอม14 วงเล็บ 2นะครับบวกกับวงเล็บ 5
เอาข้อมูลอะไรมาให้ปอทบ้าง
ก็จะมีโพสต์นะครับโพสต์ยกตัวอย่าง
โพสต์ กี่บัญชีกี่บัญชี
ก็วันนี้แจ้งไป6บัญชีครับ
กี่เขา หกเขา
ครับ6บัญชี Facebook แล้วก็เป็นกลุ่ม Facebook แล้วสืบหาต่อเองครับแต่วันนี้คือร้องทุกหลักๆคือ6บัญชีนะครับแล้วก็พร้อมพวกนะครับ
เป็นบัญชีส่วนตัวหรือว่าเป็นเพจ
เป็นบัญชีส่วนตัวครับซึ่งตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วก็เป็นผู้ดูแลกลุ่มซึ่งตั้งชื่อให้คล้ายกับกลุ่มของน้องไนท์ครับ
สมาชิกในกลุ่มมีเยอะไหม
สมาชิกในกลุ่มตอนนี้อยู่ประมาณ500กว่าคนแต่มันมีการแชร์ออกนอกไปอีกครับแต่สมาชิกในกลุ่มของน้องไนท์นี่คือมีหลักหมื่นนะครับแต่กลุ่มที่ตั้งขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือเริ่มต้นตอน เริ่มต้นโพสต์แรกๆมี500แต่ตอนนี้ก็คือเริ่มมีเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ
เข้าพบพนักงานสอบสวนแล้ว
พบพนักงานสอบสวนรับเรื่องเรียบร้อยแล้วครับ
รับเรื่องไว้ทำอะไรต่อตรวจสอบ
ก็รับเรื่องไว้เพื่อ สอบสวนเพื่อหาคนร้ายเอามาดำเนินคดีครับ เพราะว่าบางบัญชีมันก็ต้องตรวจสอบก่อนว่าเป็นตัวตนเขาแท้จริงหรือไม่ครับ
เท่าที่ได้คุยกับทางแม่ของน้องไนท์อะค่ะ
ก็จะมีโพสต์ขออนุญาตครับนี่ครับโพสต์นี้บอกว่าอาจารย์น้องไนท์เปรียบพระพุทธเจ้านะครับซึ่งผู้ที่โพสต์เนี่ยไม่ใช่ตัวแทนหรือว่าแอดมินของอาจารย์น้องไนท์แต่เหมือนพยายามบิดเบือนใส่ความว่า จะตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าไปเทียบเคียงพระพุทธเจ้าครับแต่คำสอนของอาจารย์น้องไนท์เนี่ยเป็นคำสอน ก็จะพูดโดยตลอดว่าอาจารย์น้องไนท์เนี่ยเคารพในพระธรรมคำสอนนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งเป็น ในเคารพในพระ รัตนตรัยซึ่งมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็น องค์ประกอบนะครับอาจารย์น้องไนท์ไม่เคยที่จะไปตั้งตนเป็นพระพุทธเจ้าตามที่เขากล่าวหาแต่พยายามบิดเบือนให้ร้าย มาโดยตลอดนะครับ ก็จะตั้งกลุ่มขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้
นี่เขาโพสต์ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
อันนี้โพสต์เมื่อประมาณ
ระยะเวลาที่โพสต์
2-3 วันที่แล้วนะครับแต่ว่าที่ผมพิมพ์มาคือมันขึ้น21 ชั่วโมงแต่โพสต์อยู่ประมาณ3 วันที่แล้วครับ
โอเคประมาณวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมา
ใช่ครับ แล้วก็ยิ่งรูปนี้ครับก็ยิ่งเป็นบิดเบือนไปใหญ่เลยครับเนี่ย
นี่เป็นภาพตัดต่อ
เป็นภาพตัดต่อครับ อันนี้เป็นภาพตัดต่อ ครับเนี่ยใครเห็นก็รู้ว่ารูปในลักษณะเนี้ยคือเป็นรูปของพระพุทธเจ้านะครับแต่เอาภาพของน้องไนท์ไปใส่เนี่ยทำให้เสียหายอย่างมากครับครับครับ
ข้อความเขาระบุว่าอะไรบ้างอ่ะข้อความ
ก็ทำนองว่าน้องไนท์คือพระพุทธเจ้ากลับชาติมาเกิดครับ
อ๋อ
ซึ่งน้องไนท์ไม่เคยพูดเลยนะครับ ก็ถามเหล่าลูกศิษย์ได้ครับว่าสิ่งที่เห็นเนี้ย ใช่น้องไนท์เคยสอนไหมครับ ไม่มีนะครับ
วันนี้ทนายรับมอบอำนาจคุณพ่อคุณแม่มาใช่ไหม
ก็คือรับมอบอำนาจมารดาก็คือแม่นกครับ
ครับ
มาดำเนินคดี ในฐานะผู้รับมอบอำนาจครับ แล้วก็การกระทำดังกล่าวนี้คือเป็นการทำเพื่อปกป้องศาสนานะครับ เพราะว่าน้องไนท์เนี่ยก็สอนธรรมะซึ่งเป็นแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเผยแพร่พระธรรมคำสอนเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คือเป็นเรื่องของศาสนานะครับ การที่ทุกคนมาในวันนี้ก็คือมาปกป้องอาจารย์น้องไนท์ประการที่ 1ประการที่ 2คือปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องพระธรรมคำสอนนะครับ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าอย่ามาบิดเบือน เพราะเรื่องจริงมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับ เรื่องจริงคือสอนตรง แล้วก็สอนถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ตรงไม่ถูกต้อง จะมีบุคคลมา รับรองถึงขนาดนี้เหรอครับ อันนี้ไม่ได้จ้างมานะครับ
อย่างเท่าที่วันนี้ค่ะมีการคุยกับแม่น้องไนท์แล้วก็น้องไนท์เห็นว่าน้องไนท์ก็ไปเรียนหนังสือได้ตามปกติ
คือน้องไนท์นี่คือถ้าเขาไม่ได้ทำหน้าที่นะครับ ถ้าไม่ได้ทำหน้าที่เขาต้องสอนธรรมะเนี่ย เขาก็ไปเรียนปกติเกรดเฉลี่ย3 กว่านะครับการเรียนแล้วเรื่องเทคโนโลยีเรื่องโทรศัพท์อะไรพวกนี้เขา จะมีความเขาจะศึกษาในเรื่อง แอปพลิเคชันเรื่องเกมเรื่องอะไรพวกนี้เขาก็จะดูจะเล่นเหมือนเด็กทั่วไปครับแต่เวลาต้องทำหน้าที่ต้องสอนธรรมะเนี่ยก็จะสอนได้ตรงเหมือนที่เผยแพร่ออกไปตามช่องทางต่างๆครับสอนได้ตรงได้ถูกต้องจนมีผู้ศรัทธาเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะมีการจัดวิปัสสนากรรมฐานที่เป็นออฟไลน์ครั้งต่อไปก็คือที่ภูเก็ตวันที่3เนี่ย ด้วยเหตุเนี้ยพวกผู้ที่ทำลายอาจจะมาทำลายศรัทธาเพื่อไม่ให้มีคนเข้าไปร่วมเยอะ ก็ มันก็เป็นสาเหตุสืบเนื่องกันมาแล้วก็ไม่ต้องการให้เกิดศรัทธาขึ้นมาจำนวนมากนะครับก็เลยมาเข้ามาทำลายโดยตรงนะครับ
ค่ะอย่างเท่าที่คุยกับแม่เห็นว่าแม่เป็นห่วงสภาพจิตใจน้องไนท์ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างคะ
คือน้องไนท์เนี่ยคือเป็นเด็กที่ร่าเริงจากที่ผมสัมผัสนะเพราะว่าผมก็ ไปพูดคุยแล้วก็เจออาจารย์น้องไนท์ ตลอดทีนี้ ในแง่ของคุณแม่เนี่ยถ้าที่ผมคุยท่านก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะครับในเรื่องสภาพจิตใจนะแต่เป็นห่วงเรื่องว่ากลัวจะมาทำให้เสื่อมเสียแล้วคนเข้าใจผิดแล้วจะคิดว่าการที่น้องไนท์สอนเนี่ยเป็นสอนที่สิ่งที่ผิดเพี้ยนแต่ในเรื่องของที่อาจารย์น้องไนท์ในฐานะที่เป็นเด็กเนี่ยโอเคถ้าเห็นแบบเนี้ยถามว่ามันมีคิดไหมก็ต้องมีคิดบ้างแหละแต่น้องไนท์เป็นเด็กที่ร่าเริงครับไม่ได้เห็นแล้วต้องถึงขนาดว่าต้องไปเศร้าไปอะไรก็พิจารณาดูแล้วก็พิจารณาอยู่เพราะว่าอาจารย์น้องไนท์ก็สอนเรื่องพิจารณาอยู่แล้วนะครับเรื่องพิจารณาว่าให้เห็นพวกนี้เราอย่าไปโกรธและน้องไนท์ก็ยังสอนกลุ่มแอดมินกลุ่มลูกศิษย์เลยว่าเห็นที่เขาพูดเนี่ยคือไม่ได้โกรธนะแต่ให้พิจารณาว่าให้ยกจิตอยู่เหนืออารมณ์ แต่ถามว่าแล้วเราทำไมต้องมาร้องทุกข์ดำเนินคดีเพราะว่าเราก็ต้องใช้สิทธิ์ตามกฎหมายเพื่อปกป้อง อาจารย์น้องไนท์ปกป้องการทำหน้าที่นะครับแต่ถามว่าอาจารย์น้องไนท์โกรธไหมคืออาจารย์น้องไนท์ก็ได้สอนมาตลอดว่าให้ยกจิตอยู่เหนืออารมณ์อย่าไปโกรธนะครับอย่าไปโกรธเขาเพราะถ้าโกรธเขามันก็ไม่ช่วยอะไรเพราะฉะนั้นให้ยกจิตขึ้นเหนืออารมณ์จะสอนโดยตลอดครับ น้องไนท์ไม่ได้ถึงขั้นเครียดหรือว่าอะไรก็เพียงแต่บอกว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราในการปกป้อง ไปตามระบบ ได้ ทำมาว่า นี่ครับอันนี้ก็บอกว่า เปรียบเสมือนพระพุทธเจ้าลงมาเกิด อันนี้คือเป็นกลุ่มที่ทำลายเอามาลงนะครับ ของน้องไนท์ไม่เคยมีลงแบบนี้ครับ แล้วก็ ตากข้าว แล้วก็นี่ก็บอกว่าอาจารย์น้องไนท์ตอนนี้8 ขวบแล้วบอกว่าสามารถมีภรรยาได้ไหมจะถวายลูกให้อย่างเงี้ยมันก็ เป็นการแบบเสียดสีแล้วก็ทำให้เสียชื่อเสียงนะครับ เนี่ยแล้วอันนี้เอาไปทำเป็นเหรียญเหมือนก็บอกว่าจะ กำลังจะให้เช่าวัตถุมงคลซึ่งที่ผ่านมาไม่มีครับก็มีแค่ออกหนังสือเท่านั้นเองก็หนังสือก็เป็นคำสอนแต่ว่าวัตถุมงคลน้องไนท์จะบอกอยู่ตลอดอยู่แล้วว่าของเราไม่มีวัตถุมงคล ไม่ได้ให้ไปยึดวัตถุมงคลนะแต่พยายามบิดเบือนใส่ความนะ ก็เนี่ย นี่ครับ อันนี้ยิ่งหนักเลยครับเนี่ย ไปบอกว่า ขับรถไปอีสานแล้วไปเจอชาวอีสานตากข้าว แต่ด้วยมีบารมีน้องไนท์ก็เลยรอดตายเนี่ยคือไอ้โพสต์ลักษณะนี้คือ ผมเห็นแล้วผมก็คือทุกคนก็รับไม่ได้ครับ รับไม่ได้ที่เอาตัวอาจารย์มาทำให้เสื่อมเสียแบบนี้ก็เลยได้มาในวันนี้ครับ จริงๆจะมาเยอะกว่านี้อีก นะครับแต่เรานัดกันแค่ วันสองวันนะครับ เราก็แจ้งข่าวไม่ใช่นัดหรอกเราแจ้งข่าวไปทุกคนก็มา เดี๋ยวผมขอถามหน่อยนะว่า อาจารย์น้องไนท์เนี่ย ที่ผ่านมาที่เห็นในสื่อโซเชียลนั้น มีไหมที่บอกว่าไม่ชอบคนอีสาน อาจารย์น้องไนท์มีความรักให้กับใครบ้าง
ทุกคนเลยค่ะ ท่านเมตตาสูงมากนะ ท่านเสียสละ
เนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย
ผมอยู่กรุงเทพฮะมาจากหลักสอง
แล้วรู้จักน้องไนท์ยังไงครับ
ผมก็ติดตามในโซเชียล
ในโซเชียลแล้วก็ดูคำสอนแล้วรู้สึกยังไง
ดูในไลน์
ดูในไลน์เนาะ
ครับ
อ่านคำสอนแล้วเป็นยังไงครับ มี
คำสอนเป็นยังไง
ไหมที่ เป็นยังไงคำสอนนะครับ
คำสอน ดีไหม
ครับคำสอนเป็นยังไงดีไหมน้องไนท์สอน
คำสอนเนี่ยเป็นคำสอนที่ตรง ตามหลักของพุทธศาสนาโดยตรงเลย
ครับ
แล้วก็ไม่มีบิดเบือน
นี่คนนี้อธิบายดีค่ะ
เป็นเรื่องที่เราฟังแล้วเข้าใจง่าย
พี่คนนี้พี่คนนี้ อธิบายเลยพี่อาจารย์
ยอมรับได้
ได้ครับโอเคขอบคุณมากครับครับ
ความรู้สึกประทับใจอะไรในตัวอาจารย์บ้างเนี่ยพี่
เดี๋ยวทางนี้นะ
ค่ะนี้
อันนี้คือประเด็นตอนนี้
แป๊บนึงครับพี่แป๊บนึงนะ
ประเด็นที่เป็นหลักๆตอนนี้นะ ก็คือหนึ่งบอกว่าน้องไนท์ไม่ชอบคนอีสานเนี่ย จริงไหม
ไม่จริงเลยค่ะ ท่านเมตตาทุกคนเท่ากันนะคะ อย่างท่านไปเห็นขอทานไม่ว่าจะเป็นยังไงท่านก็ช่วยเหลือเมตตาเท่ากันหมด ไม่ว่าจะอาชีพไหนอยู่แบบไหนท่านเมตตาทุกคนเท่ากันค่ะ แล้วประเด็นที่ท่านลงมาเนี่ยท่านเสียสละลงมานะ เงินอะไรก็ไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้น มาเพื่อสอนให้คนเราทุกคนเนี่ยได้รู้จักพิจารณาธรรม ถ้าทางเราเองเนี่ยปฏิบัติตามคำสอนจริงๆเนี่ยเราก็จะรู้เห็นได้ด้วยตัวเองเลย ว่าเหตุแห่งอารมณ์เกิดขึ้นได้พิจารณาถึงต้นเหตุ แล้วเราก็ดับซึ่งอารมณ์อย่างเงี้ย ท่านสอนแบบนี้ซึ่งธรรมะที่ท่านสอนคือปุ้ยอะปฏิบัติธรรมมานานแล้วก็ มีครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเถระผู้ใหญ่ธรรมที่ท่านสอนเป็นธรรมะแท้ของพระพุทธเจ้า ลึกแต่เข้าใจง่ายเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายมาก ดังนั้นเนี่ยท่านมีเวลาไม่นานนะคะ เสียสละลงมาอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาฟังคำสอนของท่านว่าท่านสอนยังไง เข้าใจง่ายยังไง ปฏิบัติแล้วเห็นผลยังไงเข้ามาตรงนี้ดีกว่า อย่ามาทำลายกันแบบนี้เลย เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลย สิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ของสังคมเลย อาจารย์น้องไนท์มาเนี่ยสร้างประโยชน์ให้สังคมแล้วก็เราเองเนี่ยมาในฐานะที่เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาด้วย เราเห็นการกระทำแบบนี้ที่ไม่ชอบเราก็ยอมรับไม่ได้ ไม่ใช่แค่ว่าเราปกป้องอาจารย์น้องไนท์เท่านั้นนะคะ เรามาเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาของเราด้วย ค่ะ
มีไหมที่อาจารย์น้องไนท์บอกว่าจะตั้งตนเองเป็นศาสดาองค์ใหม่หรือพระพุทธเจ้าเลย
ไม่มีเลย อาจารย์น้องไนท์อะค่ะ ท่านสอนให้เราเนี่ยเคารพใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัยเครื่องแบบสงฆ์ทุกอย่างท่านไม่ให้เราปรามาสเลย ท่านให้เราเคารพแล้วก็ ใช่แล้วก็ไม่ได้ยึดติดกับตัวท่านเองด้วยซ้ำให้เราเคารพในพระรัตนตรัยด้วยซ้ำ ค่ะ
อ่ะอันนี้พี่มาจากไหนครับ
อันนี้มาจากอุบลแต่ว่าเป็นคน
แล้ว น้องไนท์สอนอะไรที่ว่าพี่ศรัทธาน้องไนท์น้องไนท์สอนอะไร
สอนให้ปฏิบัติธรรมสอนให้ทำดีสอนให้เป็นคนดีไม่มีคำไหนที่ว่าจะไม่สอนให้
ครับ
ไม่ให้เป็นคนดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบค่ะ อันนี้มาในฐานะคนที่เป็นคนอีสานเนาะที่ว่ามีข่าวว่าน้องไนท์สอนไม่ให้แบบว่าคนอีสานใช่ไหม
ที่
กับแบบว่า อะไรนะที่แบบว่าดูถูกคนอีสานอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มือนี้มาในฐานะคนอีสานค่ะน้องไนท์บ่มีคำสอนคำใดที่ว่าคนอีสานบ่ดีเลยค่ะ สั้นๆนะคะพูดถึงอาจารย์น้องไนท์ไม่ได้แล้วน้ำตาจะไหล
ได้
น้ำตาจะไหลเนาะ
ปิติน้ำตาจะไหลขอแค่นี้แล้วกัน
เอาเดี๋ยวส่งให้ ก็ขอสัญลักษณ์เดี๋ยวถ่ายทอดไปถึงน้องไนท์แล้วตอนนี้ไปน่าจะไปโรงเรียนอยู่นะ ขอเป็น น้องไนท์สู้ๆนะครับน้องไนท์พ่อนกแม่นกสู้ๆครับ น้องไนท์สู้ๆ สู้ๆครับสองเพียงเลยสองเพียงเลย โอเคไปก็ขอบคุณมากครับเนาะ ครับ